ถนนถนนโล่งๆนะครับวันนี้ ก็ยังแปลกๆเอ๊ะทำไมถนนโล่ง บันทึกภาพไปเรื่อย
ร้อยซาวร้อยซาวมาเลย นี่ จะขึ้นสะพานภูมิพลแล้วแป๊บเดียวนะครับร้อยซาวมาตลอด
อันนี้ขึ้นสะพานภูมิพล ข้ามแม่น้ำเจ้าด้วย ตรงไหนสวยๆจะได้เก็บไปฝากเพื่อนๆ วิ่งได้ แบบนี้ตลอดไปก็
ร้อยซาวร้อยซาวมาเลย นี่ จะขึ้นสะพานภูมิพลแล้วแป๊บเดียวนะครับร้อยซาวมาตลอด
หลวงปู่เจ้าสุขุมวิท เจ้าสมิงพรายสุขุมวิทตรงไป แซงครับ แซงไปเลยรถเรามันแรง พยานะครับ เยี่ยมเลย จะดีนะครับ ปกติจะไม่ได้วิ่ง บันทึกภาพไปจุด ยิ่งเกินกว่านั้นไม่ได้นะครับกฎหมายกำหนดไว้ ขึ้น นี่ครับ ระหว่างทางก็บันทึกภาพสวยๆมาฝากพี่น้องกันด้วย
วันศุกร์นะเนี่ย ศุกร์สิ้นเดือนด้วย ถนนโล่งเลย วิ่งได้ ยาวๆมาเลยครับ
แรงแรงแล้วก็แซงเขาไปเลย นี่ แซงครับ แซงไปเลยรถเรามันแรง
ผ่านภูมิพลแล้วเรา
รถคันนี้วิ่งช้าเราก็หลบไปก่อน เราวิ่งช้าแล้วก็แซงไปนะครับ
วันศุกร์นะเนี่ย ศุกร์สิ้นเดือนด้วย ถนนโล่งเลย วิ่งได้ ยาวๆมาเลยครับ ร้อยซาวร้อยซาวมาเลย นี่ จะขึ้นสะพานภูมิพลแล้วแป๊บเดียวนะครับร้อยซาวมาตลอด นี่เลยครับหกโมงเย็น ถนนก็โล่งนะครับโล่งผิดปกติขนาด หลวงปู่เจ้าสุขุมวิท เจ้าสมิงพรายสุขุมวิทตรงอะไร อันนี้ขึ้นสะพานภูมิพล ข้ามแม่น้ำเจ้าเลย ตรงไหนสวยๆจะได้เก็บไปฝากเพื่อนๆ
วันศุกร์นะเนี่ย ศุกร์สิ้นเดือนด้วย ถนนโล่งเลย วิ่งได้ ยาวๆมาเลยครับ
ถนนถนนโล่งๆนะครับวันนี้ ก็ยังแปลกๆเอ๊ะทำไมถนนโล่ง บันทึกภาพไปเรื่อย
ห้ามใช้ความเร็ว เกินกฎหมายบังคับ แค่ร้อยซาวก็
แซงครับ แซงไปเลยรถเรามันแรง
ดูท้องฟ้า เย็นวันศุกร์นะครับ บรรยากาศท้องฟ้าโล่งโปร่งโล่งๆ ห้ามใช้ความเร็ว เกินกฎหมายบังคับ แค่ร้อยซาวก็
สุดยอดแล้วครับ ขอให้วิ่งได้ตลอดเนี่ย เราก็ถึงจุดที่หมายเราไว จะขึ้นสะพานภูมิพลแล้วเรา รถคันนี้วิ่งช้าเราก็หลบไปก่อน เราวิ่งช้าแล้วก็แซงไปนะครับ
ดูท้องฟ้า เย็นวันศุกร์นะครับ บรรยากาศท้องฟ้าโล่งโปร่งโล่งๆ
จะดีนะครับ ปกติจะไม่ได้วิ่ง บันทึกภาพไปดูสะพานภูมิพลไปเลย นี่เลยครับรถมานี่ครับ ชะลอไปบ้างเพื่อนเขาชะลอแล้ว
วันศุกร์นะเนี่ย ศุกร์สิ้นเดือนด้วย ถนนโล่งเลย วิ่งได้ ยาวๆมาเลยครับ วันศุกร์นะเนี่ย ศุกร์สิ้นเดือนด้วย ถนนโล่งเลย วิ่งได้ ยาวๆมาเลยครับ
สุดยอดแล้วครับ ขอให้วิ่งได้ตลอดเนี่ย เราก็ถึงจุดที่หมายเราไว จะขึ้นสะร้อยซาวร้อยซาวมาเลย นี่ จะขึ้นสะพานภูมิพลแล้วแป๊บเดียวนะครับร้อยซาวมาตลอด เลย ตรงไหนสวยๆจะได้เก็บไปฝากเพื่อนๆ สุดยอดแล้วครับ ขอให้วิ่งได้ตลอดเนี่ย เราก็ถึงจุดที่หมายเราไว จะขึ้น ร้อยซาวร้อยซาวมาเลย นี่ จะขึ้นสะพานภูมิพลแล้วแป๊บเดียวนะครับร้อยซาวมาตลอด แรงแรงแล้วก็แซงเขาไปเลย นี่ นี่เกินกว่านั้นไม่ได้นะครับกฎหมายกำหนดไว้ ร้อยซาวร้อยซาวมาเลย นี่ จะขึ้นสะพานภูมิพลแล้วแป๊บเดียวนะครับร้อยซาวมาตลอด สะพานภูมิพลแล้วเรา รถคันนี้วิ่งช้าเราก็หลบไปก่อน ถ้าวิ่งช้าแล้วก็แซงไปนะครับ
จะดีนะครับ ปกติจะไม่ได้วิ่ง บันทึกภาพไปด้วย
นี่เลยครับหกโมงเย็น ถนนก็โล่งนะครับโล่งผิดปกติขนาด ห้ามใช้ความเร็ว เกินกฎหมายบังคับ เอาแค่ร้อยซาวก็
ขึ้น นี่ครับ ระหว่างทางก็บันทึกภาพสวยๆมาฝากพี่น้องกันด้วย วิ่งได้ แบบนี้ตลอดไปก็
วันศุกร์นะเนี่ย ศุกร์สิ้นเดือนด้วย ถนนโล่งเลย วิ่งได้ ยาวๆมาเลยครับ
จะดีนะครับ ปกติจะไม่ได้วิ่ง บันทึกภาพเป็นจะดีนะครับ ปกติจะไม่ได้วิ่ง บันทึกภาพเป็นขึ้น นี่ครับ ระหว่างทางก็บันทึกภาพสวยๆมาฝากพี่น้องกันด้วย
ตรงไหนสวยๆจะได้เก็บไปฝากเพื่อน
จะดีนะครับ ปกติจะไม่ได้วิ่ง บันทึกภาพไปด้วย
ๆนี่เลยครับหกโมงเย็น ถนนก็โล่งนะครับโล่งผิดปกติขนาด
จะดีนะครับ ปกติจะไม่ได้วิ่ง
บันทึกภาพไปด้วย ยิ่งเกินกว่านั้นไม่ได้นะครับกฎหมายกำหนดไว้ สุดยอดแล้วครับ ขอให้วิ่งได้ตลอดเนี่ย เราไปถึงจุดที่หมายลงไว้ จะขึ้นสะพาน วิ่งได้ แบบนี้ตลอดไปก็ แซงครับ แซงไปเลยรถเรามันแรง สุดยอดแล้วครับ ขอให้วิ่งได้ตลอดเนี่ย เราไปถึงจุดที่หมายลงไว้ จะขึ้นสะพานภูมิพลแล้วเรา รถคันนี้วิ่งช้าเราก็หลบไปก่อน ถ้าวิ่งช้าแล้วก็แซงไปนะครับ